สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน คลิปนี้ ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อพักกันมาหอดแล้วสิกินข้าวแล้วก็เจ้าจะลงไปหาอีกเด้อจ้าเด้อแฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกนี่มาเด้อมากินข้าวนี่ยายสุผู้สุคนเด้อจ้า เออ ข้าวเช้า <laughs> มาเด้อกินข้าวพี่น้องอู้ยเอามาเอามาห่อมาแล้วก็ต้อมกันกินแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วเจ้าจะได้ลงหาอีกเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ มากับเพื่อนคือเก่า พาเพื่อน ให้มันมันเลยเด้อพาเพื่อนมาหมานนั่นจ้า อืมยายอันนี้ว่าสิพาเพื่อนมาหมานก็ให้หมานเลยเด้อมื้อนี้เด้อจ้ากินข้าวกินน้ำก็จ้ากินแซ่บๆเด้อ พี่น้องเอ้ย อืมกินแล้วก็จังสิมีแห้งแล้วจังสิได้ลงหาอีกอันนี้จ้าเนาะจะลงหาแต่เช้าเลย มื้อนี้น้องเกลี้ยงหอยหมดเลย กินแซ่บอีหลีมากินทงหน้านี่ เออแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงตับเลย
กินน้ำห้องให้น้ำ
<laughs> เพื่อนตาทองกินน้ำหองไหน้ำเพชรคนเกี่ยวมากันจังสี่เลยเนาะพี่น้อง นมให้กินแน่ว่าฉัน <laughs> แก่เพชรไป
มาลูกปู
เขากินหมดทุกเขากินอิ่มหมดทุกคนยังแต่เพื่อนตาทองเบิ่งที่ล่ะ ปาดหมูเขาลุกจนถาอยู่บ่ทันได้ลุกอยู่ <laughs> แสบบ่ <laughs> เขาทาแล้วเขาทาแล้วไปไปไปพอลงไปบุญเขากำลังจะแตกซากสิลงไปกันล่ะ ก็ใส่เสื้อ เตรียมลงไปแล้วเด้อ เสื้อแขนยาวตาทองกินข้าวแล้วก็เตรียมใส่เสื้อแขนยาวลงไปหา เขาใส่มากะขั้นค่ายเนาะจ้าเนาะทองไปคอยจี ยางอันนี้คอยจีขี่รถไปทางพี่ อืมให้เจ้าลงไปก่อน เยอะกินอิ่มแล้ว
นอช้างฟังเด้ออาจ
เออ หมูเขาลงไปโตมาล่ำล่ะ
ตกกระเทินไหลขอเอาท่อมานำละใส่หำมาผมละใส่หำมา
เออ เอออิว โอ้ยังบ่ทันได้กบพอยังบ่ทันได้ลงไปหาล่ำล่ะ
จ้าทิ้งจ้ามาจ้า
อิวไปไปไปมวนมวนมวน อ๋อ กินเขาแล้วก็แตกสะกัน พี่น้องทั้งบูน อีกจุ่มหนึ่ง อ๋อเบิ้งสิหมานบ่ตาทอง บ่ห้อยเก้าน้ำเสา <laughs> พี่น้องตัวเหล็กแหกหมานเขียด ฮะเป็นแต่คือไงกบนะเถา <laughs> ตกใจหมด
ต่อไปสิเอากบ
เออ ให้มันหมานเด้อเจ้าที่เจ้าทางก็ได้
แหกหมานอยู่แล้วล่ะพี่น้องเขียด
<laughs> นี่
นี่ตัวบางใหญ่ๆนี่ไง
ไอ้โอ้ตัวบังไงมันไอ้ไงมันเปิดว่าจะไงกบเนาะ แต่เขียดก็เอา นี่พี่น้องยายว่าจะไงกบมันเป็นไงบอกหอยปืด เป็นไงบอกหอยโชลี่ ยายว่าจะไงกบ ได้ไงออก มานมือบ่มานไปเสียแล้วเนาะเท่าเนาะ หูยังเท่า ไม่ชุดดิ เออ พอเขียดก็เอาเขียดเลยเนาะจ้าเนาะ อืม นี่พี่น้องนี่นี่แต่แม่ใหญ่ๆเนาะ นี่แต่แม่ซ้ำกบเลย สิได้บ่เนาะมื้อนี้กบเว้ย คลิปนี้เอาทุกอย่าง หอยก็เอา โตเนาะพี่น้องทั้งพุ่น เดี๋ยวคนละจักโต เพิ่นยังคุ้มหาอยู่ ไม่ยังเถ่าพอจะมองก็ไม่แห้งติ เออแต่ท้องว่ะพอจะมองมองมันเถกไปเพิ่นน่ะ บัดที่เป็นของเฮาจะได้ก็เป็นของเฮาคือเก่าเลยเท้าหาเบิ่ง มื้อนี้ เดี๋ยวเท่าไรก็เอาว่าเท้าเอ้ย ชาติพ่อง่ายบอกห้อยว่าจะง่ายกบ <laughs> โอ้ยหมานบ่หมานก็เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ได้เคลียร์สี่ห้าหกโตอยู่ เบิ่งบรรยากาศฮะ บ่เห็นเลยนะสาว อืม แปลกแหงมัน กบบื้อขัดจิมันก็บ่ยากจริงๆ <laughs> นี่พี่น้องนี่นี่ยายมัก นี่มันติดออกจากผีเลยโอ้ ตัวแหลกแหงมันนะสาวเนาะเออ
จากง่ายเลยทีนี้
เออ
น่ะ
นะเฮ้ย
ง่าย
นะโอ้ นี่ไงมันพี่น้องเอ้ยเหนียวแตกจากเลย นี่มาแล้วมาแล้ว อือ มาแล้วเด้อจ้ามาแล้ว เอ้ยเอื่นกันมานี่เด้อจ้าเด้อ ดีดีดินดีดึบ <laughs> ฮะ มันหาอยากลื่นมาเสาเนาะ เออ กี่ดินไงส่วนทวนเลย นับมือจะหาอยากเนาะพี่น้องเนาะ
ได้พอ
มามามา
ได้พอแล้วเว้ย
ดินดีดีดินดียายพอแล้วเด้อจ้าเด้ออยู่นี่ไงเด้อจ้าเด้อ เฮ้ยนี่เขานี่นี่ นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ
เลยพี่น้อง
เฮ้ย นี่
ได้ได้
เฮ้ยจับ โอ้
ยตัวนี้พี่น้อง
งามๆเจ๋วเจ๋ว ตัวที่สองตามมาปืด
ใหญ่อีหลีพี่น้อง
ตาทองเอาไปใส่คูด้วยจ้าเด้อ นี่ตัวที่สองแล้ว นี่ มานมานมานพี่น้อง เอามาย้ำมาไกลๆเถอะเอามาพี่ เออเต็มมันนี่เลยมานมาน <laughs> ใหญ่เคลียร์ใหญ่พอ เออเอาไปหามัน กระตะทองน้องที่อยู่บ่นี่ มึงเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเปิดออก หูเจ้าไงบังไงมันแหม่ เออ เออ ไปหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องแล้วหาจะเป็นของเฮาอีก <laughs> อ๋อแต่ทองเดี๋ยวพอเขียด ให้หมูเขาแตกสะไปเหมือนเลยพี่น้องเลย พูนเดี๋ยวจะ ใหญ่กับตาทอง หาอยู่สองคนกับตาทอง พี่น้องหมูหายหมด ไปหาหมูเขาเถอะ ยังตาทองเอาเจ้าเท่าเจ้าอยู่ในหยังไรเท่า โอ้ตาทองพอนี่เฮ้ยดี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 โตที่สามนะเท่าเนาะ เออ นี่พี่น้อง นี่
แกงแกง
เออ เห็นบ่ปืด
เหนียวแตก
นี่
เหนียวแตกจาก
มานมานมาน นาน เออมานอีกแล้วจ้า โตที่สามเนาะเจ้าเนาะ มาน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  เออหายอยู่ละตะเก้าตะทอง เอามาเบิ้งยกขึ้นเออ นานพี่น้องมานมาน ว่าแต่สิบ่มานเนาะเจ้า มาได้ตอนสุดท้ายเนาะ เออว่าแต่สิบ่มาน มานคือเก่าเนาะพี่น้องมือนี่เออ ตัวที่สามตามมาแล้วเด้อจ้าเด้อเท่าไปเด้อเท่าจะหาโคมหลาย ไปเงื่อนเฮา หมูเขาเดี๋ยวค่อยไปหาหมูเขาเรื่อยๆ ไปไปเมื่อแล้วอย่าหาโหม ไปหารถเฮาพูดรถพี่น้อง พูดรถ จอดอยู่พูน พูดรถพี่น้องเอ้ย พี่ตามีก็หา หมูเขาไปทางไหนดอก มามา
มันก็ได้
อ้าวพี่น้องได้ พอกินพออยากดูนี่ เสียวตะท่องก็ได้ จะไปเฮือนล่ะ นี่ เจ้าของรถก็ได้อยู่ พี่น้องมือนี่ เด้อเฒ่ามาเด้อมาเด้อไปเฮือนเฮา มาให้เพิ่นเบิ่ง สรุปสรุปอันนี้กบเขียดเบิ่ง <laughs> มือนี่ พี่น้องนี่ ได้พอได้กินได้อยากอยู่เนาะว่าแต่สิบ่ได้ ได้คือเก่าเนาะจ้าเนาะคันได้มาล่ะ ยายก็สิจบคลิป
ตาแต่หมานแต่เตา
<laughs> อย่าไปปล่อยเนาะจ้าเนาะ อืมยายก็สิจบคลิปมาหาเขียดหากบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าเด้อจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขอให้แฟนครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งสุภูทุกคนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้าอีกครั้งจ้าหมู่เขาไปสั่นมาโหลดอยู่ไปเฮ้า <laughs> มาหับกันขึ้นรถล่ะ
ไปก็ออกไปบ้าน
สิไปเฮือนแล้วเด้อจ้าเด้อนี่หับกันสิไปเฮือนแล้วแตกสะกันไปแตกสะกันตัวทีบตัวแดนยายจบคลิปเลยห่างกำลังจะขึ้นรถกันยายใช่ <laughs> ทีมงานอดทน
แต่การปั้นบังผุ
เนื้อพี่น้อง เออแตกกันปั้น <laughs> เมืองผู้ยายสวยว่ะไปเฮาไปเฮือนเฮาบัดนี้
เลือกขวนเนี่ยตี
กูขวนไปเฮือนเด้อมา
โอ้ขวนเมื่อเงินเมื่อซ่านเมื่อมือนี้มือไม่จังมา
เออ เออบายบัดนี้โอ้ยายสวยหูอื่นขวนเนาะพี่น้องเนาะอืมบาดพี่น้องห่วยนี่ห่วยใหญ่อีหลีเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ
พี่น้องทางบัวแดงน้ำโคกอีหลัก
เออ เออ
คุณคุณ
กินบ่
แต่ละสุด
น้องโมกินเองเด้อพี่น้อง
โคขี้เล็กกะหลายปาดเถอะพี่น้อง
เลือดน้ำเหลวมองน้ำงามๆกับทายบ่ท่าน
ไปเฮือนแล้ว เออ
มีแต่เกียร์
วิวงามๆเนาะ
อืม
ไปแล้วก็ไปเรื่อยๆไปหา ไปเฮือนเฮาถึงเวลาแล้ว
น้ำบานเขาก็ยังมีอันนั้นเนาะ
อืม อืม
น้ำบานเขาก็ยังมีอีหยัง